ทฤษฎีใหม่นี้ถูกนำเสนอโดยนักวิทยาศาสตร์อากาศชาวเยอรมันอัลเฟรด เวเกเนอร์ ชายผู้ใช้เวลาส่วนใหญ่วิจัยชั้นบรรยากาศในพื้นที่รกร้างอันหนาวเหน็บของกรีนแลนด์ แต่เวเกเนอร์หลงใหลเรื่องปริศนาฟอสซิลของนักธรณีวิทยามาโดยตลอด และยืนกรานหนักแน่นว่าคำตอบนั้นชัดเจนอยู่ต่อหน้าแล้ว
ตั้งแต่มีแผนที่โลกที่ถูกต้องไว้ใช้กัน เด็กนักเรียนหรือใครๆก็บอกได้ว่าชายฝั่งตะวันออกของอเมริกาใต้กับชายฝั่งตะวันตกของแอฟริกาประกบกันได้พอดี เรื่องนี้ถูกวงการวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงปฏิเสธมาตลอด โดยบอกว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญไม่มีความหมายอะไร เด็กๆที่ผิดหวังมากมายถูกเมินและถูกบอกว่าความคิดของพวกเขาผิด
เวเกเนอร์เสนอแนะว่าแท้จริงแล้วแผ่นทวีปเคยติดกันมาก่อน ภายหลังจึงค่อยแยกออกจากกัน การสังเกตของเขาในกรีนแลนด์ทำให้เขามั่นใจว่าทฤษฎีแผ่นทวีปเคลื่อนเป็นไปได้
ผมคิดว่าแรงบันดาลใจของเขาคืออุตุนิยมวิทยา เขาอาจเห็นรอยแตกบนแผ่น้ำแข็งทำให้เกิดการตั้งสมมติฐานกับหินแข็งบางส่วนของโลกด้วย
แต่มีนักธรณีวิทยาน้อยมากที่ยอมรับทฤษฎีพื้นฐานทางอุตุนิยมวิทยา
พวกเขาปฏิเสธสิ่งที่เวเกเนอร์พูดโดยสิ้นเชิง มันต้องเป็นเรื่องใหญ่มากในการผลักแผ่นทวีปผืนมหึมาไปตามพื้นมหาสมุทรจนไปอยู่ไกล